แต่ถ้าระบบกลไกรัฐหรือระบบราชการเนี่ยไม่พัฒนาให้ทันกับสังคมที่มันเปลี่ยน นะคะก็จะกลายเป็นว่ากลไกรัฐเนี่ยล้าหลัง กว่ากลไกของภาคสังคม
ครับ
ภาคเอกชน เพราะฉะนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยเขาจะเดินเร็วในขณะเดียวกันภาคราชการซึ่งน้อยเปอร์เซ็นต์ทำหน้าที่อำนวยความสะดวก รัฐและเอกชนเขาถึงใช้คำว่าไปด้วยกัน ที่เห็นชัดเป็นรูปธรรมที่สุดขออนุญาตหยิบเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่ง
ครับครับ
เกาหลีใต้เนี่ย ทิศทางของภาคเอกชนกับทิศทางของรัฐไปด้วยกัน รัฐบาลสามารถให้เอกชนเข้ามาลงทุนในรัฐได้ เช่น เค เอ ไอ
ครับ
เค เอ ไอ Korean Aviation Industrial
ครับ
เนี่ยนะคะ รัฐลงกับ เอกชน เอกชนลงเยอะแต่รัฐคุมได้
อืม
เห็นไหมคะ เพราะเป็นธุรกิจว่าด้วยเรื่องความมั่นคง อย่างเงี้ย หรือ ที่คุณพูดถึงอีกหลาย
ครับ
ๆ ตัวเห็นไหมคะ
ครับ
อันนี้แหละที่บอกว่ากลไกรัฐเนี่ยนะคะ วันนี้ที่ท่านนายกประยุทธ์พูดถึงเยอะมาก แล้วก็ทำไมถึงต้องใช้ม ยี่สิบสี่ หรือทำไมต้องหลายแต่เอ้ยม
ครับมสี่สิบสี่
สี่สิบสี่
มาตราสิบสี่ครับ
ขอโทษ ม สี่สิบสี่และอะไรอีกหลายอย่าง
<laughs> ครับ
ก็คือ
ครับ
ลดขั้นตอน
อืม
ของระบบราชการ นะคะ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะทำให้กลไกรัฐเนี่ยเข้าไปเอื้ออำนวยให้เกิดระบบการพัฒนาของประเทศ
ครับ
อันนี้แหละค่ะ ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งบอกว่ามันคงไม่เพียงแค่ใช้คูเดต้าหรือการรัฐประหาร หรือการใช้ม สี่สิบสี่ แต่หลังจากนี้เนี่ยมันจะต้องมีการปฏิรูประบบราชการ บูโรแครตเนี่ย
ครับ
ต้องทำหน้าที่ ในมันสองสองมันประมาณสองล้านเนี่ยนะคะกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะศูนย์จุด ศูนย์จุดประมาณ ศูนย์จุดไม่ถึง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศเนี่ยต้องทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวก
ครับ
และต้องทำหน้าที่ในการที่ทำให้กลไกของภาคเอกชนเนี่ยดำเนินไปเพื่อผลประโยชน์ ของประเทศ อันนี้แหละค่ะถึงไปตอบโจทย์สี่ข้อที่อาจารย์ว่า
ครับ
ทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศเดินไปได้และของเราเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราเป็นเศรษฐกิจการเกษตร
ครับ ครับ
ออกมานะคะทีนี้พอพอมาพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรื่องใหญ่บอกได้เลยว่าเรื่องใหญ่ เพราะว่าคนที่ไปอยู่ในระบบราชการเนี่ย มันเป็นคนที่ มีการศึกษา ใช่ไหม
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าคนมีการศึกษา เอาตัวรอด ถูกไหมฮะแล้วอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นภาคเกษตร นะคะกลายเป็น เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เรียนรู้ แล้ววันนี้เนี่ยแรงงานในภาคเกษตรเป็นแรงงานของผู้ที่ผู้เฒ่าผู้แก่แล้ว เพราะเด็กรุ่นใหม่ไม่กลับเข้าไปสู่ภาคเกษตรใช่ไหมคะกระทรวงเกษตรพยายามที่จะปรับด้วยการบอกขอเปลี่ยนไม่ต้องอย่าปลูกข้าวแล้วให้ไปปลูกนู่นแทนนี่แทน คือจะพยายามจะให้ไปผลิตวัตถุดิบที่เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
ถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นถั่วซึ่งไปแปรรูปเป็นน้ำมันถั่ว
ครับ
ถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วลิสงทั้งหลายแหละตอนนี้บอกให้เลิกปลูกข้าวหรืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ออกไปเนี่ย
คือไปทำลายวิถีชีวิตชุมชนที่เขาอยู่กันมา สมัยก่อน
ชาวนาก็ต้องทำนาดิ
อืม
ชาวนาก็ต้องทำนาดิชาวสวนก็ต้องทำสวนสิ
ครับ
ถูกไหมฮะชาวไร่ก็ต้องทำไร่สิ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะออกมาเนี่ยปัญหาเนี่ยอยู่ตรงไหน
แสดงว่าตรงนี้ไหมครับที่หลายคนที่เป็นเกษตรกรพูดว่าพัฒนาเสร็จแล้วไม่เหลือคนไทยเลย
ก็นี่ไงเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันก็จะไปทำให้
เปลี่ยนกระบวนการทั้งหมด
นายทุนที่มา ที่มาทุ่มทุนก็ contract farming ไงเข้ามาใช่ไหมฮะที่มีข่าวลือว่าหนึ่งร้อยล้านไร่ถูกไหมฮะถูกถูกถูกบริษัทที่เป็น upfront เข้ามาแล้วเพราะว่าเรียนได้คุยกับเศรษฐีตะวันออกกลางเนี่ยนะคะหลายคนแล้วก็ผู้นำมุสลิมเขาก็บอกว่าเขายอมรับว่าเขาเข้ามาในเมืองไทยจริงเพราะ
ครับอืม ครับ ยึดครองครับ ครับ
อืม
อะไรก็บอกว่าเขามาในรูปของบริษัทเข้ามาในรูปของการนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยวันนี้ประเทศไทยมีพร้อมแล้วเราถามกับ
ครับ
โอ ไอ ซี ว่าทำไมยูไม่ไปลงทุนในแอฟริกาล่ะเขาบอกแอฟริกาไม่มีระบบโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
เช่นระบบ irrigation system ไม่มีเมืองไทยมีแล้ว
อืม ชลประทาน
ถูกไหมคะคือสามอันน่ะน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกในแอฟริกาทั้งทวีปนะมีที่ดินว่างเปล่ามากมายก่ายกองแต่น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวก
อืม แถมมีทะเลทราย
ครับ
ใช่แล้วประเทศไทยมีหมดแล้ว
อืม
ประเทศไทยเนี่ยมีหมดแล้วน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก
ครับ
และ ประเทศไทยเป็นจุดที่ ภูมิศาสตร์ที่ดีในการผลิตอาหาร
ครับ
คนเนี่ยต่อให้คุณมีน้ำมันมากมายแก่กองคุณต้องกินข้าวเว้ยไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินน้ำมัน
ครับ
เนี่ยนะคะออกมาวันนี้เนี่ยนะคะทวีปแอฟริกาทั้งทวีปหันกลับมาสู่เกษตรหมด บอกได้เลยและอีกหลายๆประเทศเราเนี่ยมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่า เราจะปรับเปลี่ยนหรือเราเราเนี่ยคงเลิกไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่ในสายเลือด
ครับ
แล้วยังไงก็ตามมันต้องผลิตอาหารนะคะ
ท่านผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามา สอง ประเด็นนะครับ บอกว่า อยากให้ยกเลิกระบบผูกขาดในการผลิต เพื่อประชาชนจะได้มีส่วนร่วมในการผลิตมากขึ้น จากคุณณรงค์จังหวัดฉะเชิงเทราครับ แสดงว่าฟังประเด็นเข้าใจตรงกันแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
คือถ้าเป็นการผลิตในภาคการเกษตรเนี่ย
ครับ
อันนี้เขามีแนวคิดกันมานานแล้ว
อืม
ครับ
วิธีจะยกเลิกการผูกขาดเนี่ยมีอยู่ทางเดียวฮะ
ครับ
เรียกการปฏิรูปที่ดิน
อืม
ก็คือต้องให้ประชาชนเนี่ยมีที่ดินที่เป็นของตัวเอง
ครับ
คือถ้าเราไม่มีการปฏิรูปที่ดินเนี่ยที่ดินก็จะกลายเป็นของนายทุนไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ก็คือเวลาชาวไร่ชาวนาเนี่ยพอเริ่มเริ่มมีปัญหาเรื่องการเงิน
ครับ
อ่าก็จะที่ไปจำนองนะพอจำนองเสร็จอ่ะไม่ไหวก็ต้องขาย
ครับ
นะพอขายไปทีนี้ตัวเองก็แปรสภาพจากเจ้าของที่ดินมาเป็นลูกจ้าง นะครับ ซึ่งรัฐบาลเองก็เคยทำนะ แต่ว่าผมว่ายิ่งทำไปยิ่งมีปัญหา คือไปใช้นโยบายสบก
ครับ
สบกคือที่ดินของรัฐเนี่ยรกร้างว่างเปล่าที่ที่มันถูกทำลายเป็นป่าเสื่อมโทรมเนี่ยเอามาแจกให้กับเอกชน
ครับ
พอยิ่งแจกแต่ขาดระบบในการที่จะทำให้มันเกิดผลสำเร็จ
อืม
นะฮะชาวไร่ชาวนาพอได้ที่สบกมาพอสักพักหนึ่งก็ขายต่อ
ครับ
โอนกรรมสิทธิ์กันต่อ แล้วก็ ต่อมาก็กลายเป็นนสสาม
อืม
ต่อมาก็กลายเป็นโฉนดนะก็กลายเป็นว่าไอ้ที่หลวงเนี่ยกลายเป็นที่เอกชนไปแล้ว
ครับ
ทั้งที่วัตถุประสงค์เดิมเนี่ยก็คือต้องการให้ชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขามีที่ดินทำกิน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้กระบวนการเนี่ยต้องทำให้ชัดเจน
อืม
นะฮะก็คืออย่างที่เราพูดกันเมื่อหลายครั้งที่แล้วเนี่ยนะอาจารย์ว่าตั้งแต่เรื่องการยึดครองที่ดิน
อืม
เอกชนที่ถือครองที่ดินจำนวนมากเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรซื้อเอาไว้จนจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่อยู่ที่ไหนบ้าง
เก็งเก็งกำไร <chuckles>
อ่าซื้อไว้เก็งกำไรมั่งซื้อไว้รอประโยชน์อนาคตมั่งซื้อไว้รอถนนใหม่มั่งรอทางด่วนรอทางรถไฟบ้าง
ครับ
ตรงเนี้ยรัฐบาลต้องเข้าไปดำเนินการ
ครับ
ต้องไปสำรวจนะฮะแล้วถ้าหากว่าเอกชนเหล่านี้ยังปล่อยที่ดินร้างว่างเปล่าเนี่ยก็ต้องมีแลนด์แบงค์นะ
ครับ
อ่าคือธนาคารที่ดินไปซื้อคืนมา
ครับ
อ่าซื้อคืนมาแล้วก็เอามาแบ่งให้ประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกินให้เขาได้เป็นเจ้าของที่ดิน
ครับ
นะครับซึ่งอาจจะมีการผ่อนส่งจากผลผลิตที่เขาผลิตได้เพื่อเป็นความเป็นเจ้าของที่ดินของเขาเนี่ยให้เขามีความมั่นคงยั่งยืนนะครับแล้วก็ต้องพยายามให้เขาได้ทำเกษตรในงานที่เขาถนัด
อืม ครับ
นะอย่างที่อาจารย์พูดถึงว่าแปลจากนาข้าวมาเป็นไร่ข้าวโพด
ครับ
มาเป็นไร่อ้อยเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับทำทำนา
ครับ ครับ
พอเปลี่ยนเป็นอ้อยเป็นข้าวโพดแล้วเกิดบางปีเนี่ยเอ๊ะข้าวขาดแคลน
ครับ ครับ
กลับมาอีกไม่ได้แล้วนะ
ครับอืม
อ่าเพราะสภาพการทำไร่กับการทำนาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้อันเนี้ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องระมัดระวัง
ครับ
นะครับบางทีไปแปลสภาพชีวิตต่างๆของเขาเนี่ยโดยที่ไม่คำนึงถึงอนาคตแล้วถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนมาเนี่ยการที่เขาจะกลับไปกลับมาเนี่ยมันจะไม่มีใครมาดูแลเขา <laughs> คนที่พูด
มันไม่ใช่ดิจิทัลที่ไปกดปุ่มใช่ไหมครับอืม
อ่าคนที่พูดถึงปัจจุบันนี้อ้าวคุณแปลจากที่ทำนามาเป็นไร่อ้อย
ครับ
แล้วเกิดอีกห้าปีข้างหน้าข้าวขาดแคลน
ครับ
อ้าวอ้อยเกิดล้นตลาดแล้วบอกว่าเปลี่ยนไร่อ้อยมาเป็นที่ทำนาอีกได้ไหม
ครับ
นะครับตรงนี้ต้องไปรูปที่ดินเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินเขาจะได้มีเรี่ยวมีแรงในการทำงานและก็รัฐบาลก็ต้องไปสนับสนุนอย่างจริงจังทั้งเรื่องเงินทุนเรื่องวิธีการเพาะปลูกที่มีประสิทธิภาพแม้กระทั่งเรื่องตลาด
ครับ
นะตลาดก็ต้องเอามาที่จะดำเนินการนะฮะข้าวของเราเนี่ยก็ยังขายข้าวข้าวสาร
ครับข้าวสาร <chuckles>
ใช่ไหมฮะทำไมไม่แปรรูปล่ะ
ครับ
อันนี้ขายมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั่นน่ะ
ครับ
<laughs> สมัยรัชกาลที่หนึ่งนั่นน่ะที่เราขายข้าวออกต่างประเทศเนี่ยแล้วก็ต้องมาแปรข้าวนะฮะประเทศอื่นเขาจากข้าวเนี่ยเป็นบะหมี่มาเป็นแป้งมาเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแต่เรายังยังไม่มีการแปรรูปที่เพียงพอ
ครับ
ยังไม่สร้างมูลค่าเพิ่มของข้าว
อืม
นะครับอันนี้ต้องมีกระบวนการนะฮะอาจารย์
ครับ ซึ่งนอกจากจะมีความเข้าใจแล้วต้องเข้าถึงวิธีการต่างๆ ซึ่งต้องกระทำการอย่างเข้าใจด้วย
ครับ
มากกว่าที่จะบอกมีโครงการปฏิรูป แต่สุดท้ายก็ไปเจอโครงการแบบสบกก็จบเหมือนกัน
มันต้องมีกระบวนการอื่นต่อเนื่อง
ครับ
นะครับพอได้ที่ดินมาแล้วให้ความรู้นะครับรู้การเพาะปลูกที่ทันสมัย
ครับ
นะรู้เทคโนโลยีนะเพาะปลูกยังไงใช้น้ำน้อยเพาะปลูกยังไงได้พืชผลที่ดีนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมีตลาด
ครับ ครับ
ดูแลและตลาดก็ต้องมีกระบวนการในการแปรรูปผลผลิตนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตนั้นให้มากขึ้นอันนี้เฉพาะเกษตร
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นในเมืองเนี่ยนะฮะในเมืองเนี่ยเขาต้องเน้น เอส เอ็ม อี
ครับ
ธุรกิจรายย่อยคือทำให้คนนี่สามารถจะตั้งตัวได้ เป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยตัวเอง โดยรัฐบาลต้องมาส่งเสริมนี่อันนี้ก็มีอีกกระบวนการหนึ่งนะฮะไม่ใช่กระบวนการแบบเกษตรแล้วเป็นกระบวนการส่งเสริมให้คนได้เป็นเจ้าของกิจการ
ครับ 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 ซึ่งก็จะลด
ทำธุรกิจได้ด้วยตัวเอง
ลดการผูกขาดได้
ลดการผูกขาด
ตามกระบวนการนี้
ครับ
อันที่สองบอกว่าอยากให้ความรู้ที่วิทยากรทั้งสองท่านได้พูด ให้บุคคลทั่วไปได้รับรู้ด้วย เพราะฟังแล้วมีความรู้ดีมาก เป็นความรู้ที่ตรงไปตรงมา นั่นหมายความว่าความ
อันนี้ก็ชมเรานะ
<laughs> ฟังถึงตรงนี้แสดงว่าพี่น้องที่ฟังอยู่เนี่ยเข้าใจประเด็นสำคัญแล้วว่าเออน่าจะต้องเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ให้คนรู้เท่าทันแล้วก็ร่วมร่วมกับพัฒนา แต่ประเด็นหัวข้อสำคัญที่จะต้องคุยให้ตรงกันก็คือ ประเด็นเหล่านี้มันเป็นการส่งเสริมการกระจายรายได้อย่าง
ครับ
เป็นธรรม
ให้เป็นธรรม
ครับอืม
ให้คนจนมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นความจริงผมผมติดใจที่อาจารย์นำมาพูดถึงเรื่องกระแสในการต่อต้าน
ครับ อืม
คือคือตรงนี้เนี่ยนะคะพูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องความรู้เนี่ย คำสั้นๆเนี่ยแต่ว่าทำยากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าระบบราชการเนี่ยกระทรวงต่างๆเนี่ยยี่สิบกระทรวงสิบแปดกระทรวงยี่สิบกระทรวงเนี่ย
ครับ
กระทรวงต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้ทำหน้าที่ในการให้ความรู้กับภาคประชาชนแค่ไหน
ครับ
มีประชาชนกี่คนกระทรวงศึกษาเนี่ยคือเรื่องการศึกษาไม่ได้ถูกผูกขาดอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการเท่านั้นกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยดูแลเรื่องการศึกษาในระบบโรงเรียนนะคะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็น formal education
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ขณะเดียวกันน่ะความรู้ในการทำอาชีพกระทรวงเกษตรถูกไหมฮะกระทรวงเกษตรเนี่ยทำหน้าที่ในการให้ความรู้กับประชาชนมากน้อยแค่ไหน
ครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยนะคะกระทรวง ยุติธรรมเนี่ยนะคะ ความรู้ให้ภาคประชาชนในการที่จะเรียนรู้เรื่องของกฎระเบียบที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้แค่ไหนหรือ กระทรวงกลาโหมเนี่ยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะที่จริงใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดเนี่ยนะคะได้ทำหน้าที่ในการให้ความรู้กับภาคประชาชนมากน้อยแค่ไหนของเราเนี่ยยืนยันได้เลยว่าน้อยมาก
ครับอืม
น้อยมากแล้วเราก็บอกว่า เขตราชการห้ามเข้าอะไรเงี้ยนะ
ครับ <chuckles>
ใช่ไหม
ถึงถึงเข้าไปก็ไม่มีที่จอดรถ
เอ่อ นี่ไงไม่ให้นั่นไงก็เราก็เลยล้อกันไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษีของคุณเงินเดือนของคุณมนุษย์มนุษย์ม้าลำปางกับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเงินเดือนของคุณกับอะไรทั้งหลายแหล่ของคุณเนี่ย
<laughs>
ครับ
มาจากประชาชนทั้งสิ้นและขณะนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องมาดูว่าทั้งเรื่องระบบการผูกขาดทั้งเรื่องภาคความรู้เนี่ยความรู้เนี่ยสำคัญเพราะจากนี้ไปเนี่ยมันเป็น
อืม ครับ
knowledge base แปลเป็นไทยก็คือสังคมเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะการแข่งขันไม่ว่าจะการดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย คำว่าความรู้เนี่ยรู้ที่จะเอาตัวรอดรู้ที่จะทำมาหากินรู้ที่จะแข่งขันกับผู้คนรู้ที่จะใช้สิ่งที่ที่เอ่อ เป็นอาชีพได้เนี่ยนะคะออกมาเนี่ยมาทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมา
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
เป็นสังคมแห่งความรู้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ทั้งสิ้น
ครับงั้นถ้าจะให้ประเทศไทยมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างมั่นคงและคิดว่าการส่งเสริมอุตสาหกรรมจะเป็นทางออกสำคัญ ถ้าอาจารย์ดอกเตอรวิชัยมองว่าจุดที่รัฐบาลจะต้องตระหนักมากในเวลานี้คืออะไร
คือตอนนี้เนี่ยฮะเวลาพูดถึงส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
รัฐบาลต้องดูแลอยู่สามอย่างนะฮะอย่างที่หนึ่งอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาตั้งในเมืองไทยหรือที่จะส่งเสริมเนี่ยจะต้องเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถส่งเสริมการจ้างงาน
ครับ ครับ
ส่งเสริมประโยชน์ที่ให้ประชาชนเนี่ยได้ได้อย่างแท้จริง
ครับ
นะครับคือมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถจะเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วย นะครับซึ่งอุตสาหกรรมประเภทอย่างเงี้ยมีอยู่แล้วแต่ว่าเงื่อนไขในการส่งเสริมการลงทุนส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยยังไม่ชัดเจนต้องมีกระบวนการในการจัดการ
อืม
อย่างที่สองอุตสาหกรรมที่เข้ามาเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องคุณภาพชีวิตของสิ่งแวดล้อม นะครับซึ่งถ้าอุตสาหกรรมไหนเข้ามาแล้วสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเราจะต้องพยายามที่จะป้องกันหรือไม่ให้มีเพราะว่าในยุคเก่าๆเนี่ยเราอาจจะเคยเจอนะฮะทำไมโรงงานจากญี่ปุ่นไต้หวันมาในเมืองไทยเยอะเพราะจริงๆก็คือเขาถูกไล่มาจากประเทศเขาเพราะสร้างมลพิษเยอะก็เลยไปอยู่ในเมืองไทย
<laughs> ครับ ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายโรงงานก็ย้ายจากเมืองไทยไปอยู่ประเทศ ที่ด้อยพัฒนามากกว่าเรา
ครับอืม
<laughs> คือโรงงานที่เป็นพิษเหล่านี้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยต้องดูแลโรงงานอุตสาหกรรมไม่ให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมให้เกิดปัญหามลพิษถ้าเกิดขึ้นต้องแก้ไขถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ไม่ควรให้อยู่
ครับ ครับ
ในเมืองไทยนะครับและอย่างที่สามเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะฮะก็คืออุตสาหกรรมเนี่ยต้องเป็นอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันที่เพียงพอ
ครับ
นะครับที่ไม่เกิดการผูกขาดที่ทำให้เกิดการรวบอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าถ้ามีอุตสาหกรรมที่เข้ามาโดยที่ไม่มีการแข่งขันเพียงพอนะฮะมีไม่มีการการสร้างประสิทธิภาพในการผลิตนะครับก็ยังไม่เป็นอุตสาหกรรมที่เอาเปรียบประชาชนนะครับคือตอนนี้ไม่ว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรเนี่ยนะผมคิดว่าคนประกอบธุรกิจเนี่ยต้องนึกถึงคำคำหนึ่ง
ครับ
ก็คือคำว่าสัมมาอาชีวะ
อืม
อ่าคือประกอบอาชีพเนี่ยอย่างถูกต้องอย่างสมควรอย่างเป็นธรรมนะครับให้ประโยชน์กับคนสี่กลุ่มนะครับก็คือนอกจากให้ประโยชน์กับผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นเจ้าของกิจการแล้วเนี่ย
<chuckles> ครับ อืม ครับ
จะต้องให้ประโยชน์กับลูกจ้างนะครับดูแลเขาด้วยให้ประโยชน์กับลูกค้าคนที่ซื้อสินค้าแล้วก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องกับรัฐบาลคือเสียภาษี
ครับ อืม อืม
อย่างครบถ้วนถูกต้องนะครับก็คือทุกธุรกิจเนี่ยถ้าทำได้อย่างเนี้ยนะฮะก็จะเป็นธุรกิจซึ่งอยู่ในใจประชาชนได้รับการยอมรับแต่ถ้าไปเป็นธุรกิจซึ่งเอาเปรียบคนนะฮะเอาประโยชน์จากกิจการตัวเองไปผูกขาดสร้างอำนาจทำลายล้างคู่แข่งทำให้คนอื่นก็อยู่ไม่ได้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่